สวัสดีครับเช้านี้ครับผม
โอนให้ยังไม่รู้ ไม่งั้นมาก่อนมาห้าสิบบาท
ดูช่างครับดูช่างทำงานครับ
แสดงว่ามันจะทำจากนี่ไปนู่น
อืม
เดี๋ยวจะไปซื้อ แกงใต้
ช่างทำงานนะครับ
คืออะไรเขาเซเว่นไหม
ทำโครงหลังคาครับผม
ไปกดเงินนี่
กดเงินร้านโอนมาให้ยังกับบ่ฮู้มันบ่ทันได้เอานั้นบ่
อ๋อว่าแต่เขาเซเว่นที่ฝากซื้อยา
ป้าจะทำอะไรครับกินข้าว
เอามาห้าสิบบาทก่อนจะไป
ป้าจะกินข้าวแล้วครับผมเที่ยงพอดีครับผม
แต่ถ่ายไลฟ์สดให้แกดู
เอาเจ้าดูเด้อตาบุญเลิศ เจ้าดูเด้อน่ะเด้อ เจ้าเจ้าเอาเมียให้เจ้าเบิ่งเด้อ เข้าดูเลย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ระวัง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  ช่างนะครับ ช่างกำลังทำโครงหลังคาอยู่นะครับ ไปไปไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก เดี๋ยวนายพระนั่นขึ้นไปอีกเจ้าก่อน
เดี๋ยวตั้งค่าก่อน
ตั้งท่าดีๆก่อน เออ เจ้าก็บ่ขึ้นไปสูงอ่ะ เจ้าขึ้นไปสูงที่ล่ะ โอเค โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวเอาทีละ เอาที่เชือก
เที่ยงแล้วไม่กินข้าวบ่
เอาพักไปก่อนหายดีก่อน เอา
เที่ยงแล้ว
เอาแกะเชือกมา เอาคือทอดอีกทอดนึง ด้านหลัง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กำลังทำโครงหลังคา เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว ว่า ตอนนี้กำลังทำโครงหลังคานะครับผม
เปียดเปียด
ไม่บ่แม่นเฮ็ดอัน มองล่างจานว่ะ
<laughs> โครงหลังคามุงครับ ตอนนี้นายพันพักเที่ยงแล้ว ได้ปะ
เดี๋ยวมันมีที่รับต้องเอาเราต้องเอาสิ่งเหลี่ยม เป็นรับ เหลี่ยมง่าย อันนี้มันเป็นวางคือคานคานข้างหน้า เลยเราเรียนที่ลำบาก
ช่างฝีมือมาจากโคราชนะครับผม มาจากโคราชครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ปูนปูน